ยังมีอีกเยอะ
เปิดครับตรงนี้
อ่าครับวันนี้เราจะมาดูรอบเพย์ออฟ
ใช่ ถือว่าไวนะวันนี้ฮะแป๊บเดียวเที่ยงนิดๆเอง
Road to AWC
เราได้ดูเกม
เรียกว่ามาตรงเวลา
จาก
ใช่ฮะ
Bacon Dream เจอกับ
เออ
King of Gamer ครับ
มาตรงเป๊ะๆฝั่งนี้เอเรนดอร์โจ๊กเกอร์ฮะ
ทีมจาก Semi Pro เจอกับ ทีมโปรลี
อาจจะมองไปถึงสอง carry ฮะ ตัวของ เค โอ จี ผลงานวันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าจะคงเส้นคงวาหรือเปล่าฮะเมื่อวานเห็นมีข้อผิดพลาดกันบ้างฮะ
ครับ อืมนะก็เรียกว่าลากยาวถึงห้าเกมเลยแหละสำหรับทาง เค โอ จี นะครับก็เรียกว่าเอ่อเกือบโดน Reverse Sweep ไปด้วยนะครับขึ้นนำก่อนแล้วโดนตามมานะครับ
ใช่ฮะเกือบฮะ สองศูนย์แล้วนะ แต่ว่าโดน
อืม
สองสอง ขึ้นมา
ใช่นะครับแต่สุดท้ายแต่สุดท้ายยังแก้ตัวในเกมสุดท้ายได้อยู่นะครับสำหรับทางฝั่ง
ลาวิวกับวันเดอร์
เค โอ จี ก็เปิด pick มาเป็นลาวิลกับตัวของ
เบคอนดรีมเจอกับคีรา
Wonder Woman ก่อนนะครับตรงนี้
ซิปบิททั้งคู่แต่ไม่มีใครเอา
carry จะพลิกเลยหรือเปล่าฮะ โจ๊กเกอร์ฮายาเตะ ยังเหลืออีกเยอะเลยฮะ
ครับโอ้มีน่ากับโจ๊กเกอร์ครับ
ใช่ฮะมีน่าถือว่าเลือกมาเร็วเหมือนกันนะ
จ็อกเกอร์กับมีน่า
อืม
สำหรับตัวละครตัวนี้ฮะ
ใช่ครับ
ยังไม่เห็น offlane ฝั่งตรงข้ามด้วยครับ
ก็ด้วยความที่มันขยับไปเล่นโรมิงได้นั่นแหละครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้แย่นะนะครับเพราะว่าถ้ามองถึงในช่วงแบบต้นเกมมีน่าก็ถือว่าพลังค่อนข้างสูงด้วยครับโดยเฉพาะการคู่กับเดอะโจ๊กเกอร์ครับ
อืม ทางกลางนะครับแต่สองตัวไปเลนไหนก็น่าจะจัดการได้สบายๆฮะ
มีน่าสู้กับวันเดอร์เอาแร
เดไซด์โดนมา
มาไปที่
สมากดดัน
เกมโปครับตัด combo คีราแรสด้วยนะครับนะเกมโประยะไกลจากเดอะโจ๊กเกอร์แล้วก็ตัวอย่างแรสครับแล้วก็ก็ต้องมองว่าตัวของแรสเองเมื่อวานวุฒิพัฒน์เอง
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นโซนสูงๆนะครับ
ใช่ฮะดีเลยล่ะครับสำหรับในเกมนั้น
อืม
อืม
ยังจำภาพได้ดีฮะมาดูในช่วงของเฟสแบนในเกมนี้กันบ้างครับ
ได้ขี้แมวกับตัวค้ำ
ตัดตัวค้ำกันไปฮะ
King of Gamer
ตัดมาลอสทิ้งครับคือยังมองว่ามีน่ายังมีโอกาสไปเป็น Dark Slayer lane แล้วก็เอามาลอสมากดดันใส่ตัว Wonder Woman หรือแบบมาช่วยเคลียร์ตรงกลางให้คือแรสเคลียร์ช้าอยู่แล้วนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามแบบโรมิงเป็นมาลอสบวกกับ
อืม
mid lane ตัวหนึ่งแรสก็จะยิ่งเคลียร์ช้าไปอีกนะครับ
ใช่ครับ
มาลอสเองก็รับ poke ได้ดีในระดับหนึ่งด้วยครับ
ยืนได้ยาวๆฮะเหมือนจะมองที่ทางของริปโป้ฮะก็ถือว่าคุ้มค่าในการตัด
ครับ
ตัดลิปโป้
ตรงนี้
อืม
ตัดตัวสู้กับคีราได้
ไฟทิ้งไปก่อนครับ Wonder Woman นี่เลยใน fight ดีๆตัว
สามารถเอาวันเดอร์ไปป่าได้นะเนี่ยที
ลาวิลได้ชี้เป้าจาก
โอจี
Double Trouble เนี่ยก็
เล่นง่ายเนาะ
อาจจะมองใช่อาจจะมองเป็นว่าตัวอย่างริปเปิลอาจจะออกมาได้ครับในเกมนี้
ใช่ฮะคิวกอดอยากเห็นเหมือนกันนะเมื่อวานมีการแบนกันเยอะนะในคู่สุดท้ายฮะ
อืม อ่าด้วยความที่ก็ยังเป็น fighter jungle แหละนะครับที่นี่ก็เป็นกระแสกันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะงั้นคิวกอดก็เป็นอีกหนึ่ง choice แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบออกมาในเกมแรกหรืออะไรเงี้ยถ้าแบบไม่ได้แบบเฉพาะทางจริงๆนะครับ
อืม ใช่ฮะอาจจะเป็นเกมทางเลือกมากกว่าฮะ
ตัดคลิกซี่ ในเกมออก
โอ้ตัดอีกหนึ่งไปเป็นอย่างพิกซี่แล้วโอ้โหสกัดเลยครับ
ตัดสกัด
ตัดสกัดด้วยครับ
ตัดตัวที่คีราเบิร์ดไม่ได้ออก
ไปเห็นอะไรมาหรือเปล่าฮะ
อืม
แต่อย่างเมื่อวานที่ดูเกมมาเป็นตัวที่ใช้เวลาเยอะจริงๆนะ กว่าจะได้ออกมาไม่ทันเลยฮะ
อ่าใช่เป็นตัวที่ ค่อนข้างต้องใช้เวลาในการแบบฟาร์มพอสมควรครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
เอ่อแรสกัดอาจจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าสกัดตอนนี้เป็นพลังแบบ
โบะอยู่
damage เวทละ
กับแบสก่อน
เพราะงั้นอย่าลืมว่าแรสเองมีความสามารถในการเอ่อลดเกราะเวทด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็อาจจะเป็นเรื่องดีเหมือนกันในการหยิบสกัดมาเล่นด้วยครับ แถมเราเห็นไปแล้วว่าสกัดเองตอนนี้บิวส่วนใหญ่ก็เป็นแท้งอยู่แล้ว
อืมครับ
นะครับคือเลือดเยอะมากก็คือเป็น frontline ได้เลยนั่นแหละนะครับในจังหวะแบบเล่น teamfight จริงๆครับ ตัวอย่างโจ๊กเกอร์เองอาจจะลำบากด้วยเพราะว่า skill สองกันไม่ได้
อืม ใช่อะ เข้ามาแล้วถึงตัวคือมัน burst เห็นๆเลยไง
อืม
ตายเลยฮะ ในจังหวะเดียว
เอซีครับ
ล็อกซี่
ล็อกซี่อะ
อ่ะมองเป็นร็อกซี่ครับ
ก็ขาดตัวที่ถือว่าขาด fighter หลักตัวหน้าอีกสักตัวหนึ่งนะ
หัวคำนะ
อืม
กับตัวแถวหน้าที่เล่นคู่กับ Wonder Woman ทั้งสองตัวนี้
ครับ
ค่อนข้างเห็นกันบ่อยกับดูโอคู่นี้เลยฮะ ร็อกซี่กับ
อืม
Wonder Woman ทำได้ดีฮะในเรื่องของการปะทะตรงๆ
มันเรียกป่าหรือเปล่าเคที
ขอดูก่อนครับว่าฝั่งตรงข้ามจะใช้มีน่าเป็นเลนไหนครับ แล้วถ้าดูภาพรวมแล้วในเกมนี้ จริงๆแล้วทาง เค โอ จี ก็ยังมีโอกาสที่จะไปขยับไปหยิบสอง carry ก็ยังได้อยู่นะครับ
อืม
ถ้าต้องการที่จะเล่นตรงนี้
ใช่ฮะ ยังมีถ้ามองตรงนี้อยู่ เอเรนดอร์
อืม
ก็ยังเป็น jungle ได้ครับ
ใช่ครับ
เก็บไว้ตัวสุดท้ายเลยฮะ จะได้เห็นอีกสองตัวของเบคอนดีมตรงนี้ฮะ
โอ้ เบเรสเดเลน่าครับ
โอ้
ใช้ระยะเข้าสู้ครับ
ใช่ฮะ
เบเรสเจอร็อกซี่นะครับ
โป๊ก
ก็ถือว่าเป็น choice ที่ค่อนข้างดีอยู่นะ
damage ค่อนข้างแรงนะ
ทางเบคอนดรีม อืมอ่า เรื่องของระยะด้วยนะครับ
ระยะ ใช่ฮะ ระยะเนี่ยนะครับ
เรื่องของระยะแล้วก็เบเรสเองสามารถเคลียร์ wave ได้ค่อนข้างที่จะไวในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าปัญหา อ่า ข้อดีหลักๆเลยคือเรื่องของระยะในการเจอกับร็อกซี่นี่แหละครับ
อืม
เค โอ จี pick สุดท้ายตรงนี้ ถ้ามองไปถึงการตอบโต้ใส่ตัวอย่างคีร่าแล้วก็จังหวะการเล่น
เซฟิตเหรอ อืม
นาคอสเองก็ถือว่าเป็น choice ที่น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับทาง เค โอ จี ในการ
จะเลือกหรือเปล่านะครับ
อืมเจอคีร่าด้วยได้เอ่อได้ ซี ซี ที่เล่นคนเดียวได้ด้วยนะ
หรือซิล
เพราะว่า
ก็ได้นะเคโอจี
จริงๆสี่ตัวตรงนี้ที่หยิบมาของทาง เค โอ จี เล่นด้วยกันได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่อะ ค่อนข้างครบแล้วครับ ต้องดูว่าจะเอาตัวสุดท้ายเป็นแบบไหน carry ไหม หรือจะเป็น Assassin Jungle
ถึงจะ ไฟเตอร์ป่ามาทำให้ลาวีได้ยิง
สิบห้าวินาทีครับ จากทางของ เค โอ จี ครับ
เหมือนเรากดดันเขานิดนึง
อืม
โอ้โห ไม่คลิกออกมาให้ดูด้วยฮะ
ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยครับตรงนี้
ซิลมาแล้ว
ซิ
ซิล
ฮะ
ลจริงด้วย
ซิลต่อโต้โจ๊กเกอร์นะครับ ก็ชัดเจนดีนะครับสำหรับทางด้านของซิล
อืม
แต่ว่าเล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับฝั่งของ เค โอ จี นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ว่า
เล่นไฟโหดนะเนี่ยเคโอจี
ต้องดูด้วยว่าเบคอนดรีมเองมีแผนรับมืออะไรนะ เพราะว่าเนเลน่าโจ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัวระยะค่อนข้างที่จะไกลนะครับเบเรสเองแน่นอนว่าความแข็งแกร่งนะครับในเลนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหากับการเจอร็อกซี่อยู่แล้วนะครับ matchup แบบนี้นะครับ
ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกมากเท่าไหร่ด้วยนะกับตัวละครแบบนี้คือใช้ระยะแล้วก็กดดันมากกว่า
อืม อืม
ตัวอย่าง Wonder Woman ตัวอย่าง Roxy เองก็ โอ้โห ผมว่าอาจจะถึงเนื้อถึงตัวยากนิดนึง ถ้าไม่มี spell อย่าง
ครับ
Flicker ในการเข้ามาดึงได้ก่อนหรือว่าหาจังหวะที่ดักพุ่มดักป่ากันนะ
อ่า อืม นะครับ ก็แต่จริงผมมองว่า อ่า โรมมิ่งในเกมนี้ของทั้งสองทีมอาจจะ
ผมดูแล้วเบคอนดีมเล่นเล่นง่ายกว่า
เขาเรียกว่าไง ไม่ได้ไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันมากในเรื่อง
อืม
ระยะสกิลดีกว่า
ของการเล่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเพราะว่าเราจะเริ่มเห็นว่า
ตัวก็ผิว
อ่า การ invade ป่าหรือว่าแบบการแบบไปตัดทรัพยากรป่าของตรงข้ามเนี่ย
ค้ำกะค้ำได้
มันค่อนข้างเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้
อืม
นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าโอเคทั้งคู่นะในการที่จะแบบทำแบบนั้นนะครับ
ถ้าลาวิวไม่ได้ยิงก็
อ่า ซิลเองอาจจะต้องการเวลา
อืมใช่ครับ
จบเลยเคโอจี
ต้องการเลเวลสี่นู่นนี่นั่นนะครับ ซิลเองเป็นหนึ่งตัวที่บังคับในการใช้ เอ่อ Mark of Frost อะไรพวกนี้ได้ดีมากๆด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็ต้องมารอดูแหละในเรื่องของการเดินเกมของตัวของน้ำนะครับ แต่ว่าภาพรวมตรงนี้นะครับที่เห็นออกมาเนี่ย
อืม
ทางฝั่งของ เค โอ จี นะครับ ลาวิวเองเกมนี้เจอมีน่าด้วย
อืม
นะครับ เจอเวเรสด้วยเนี่ยก็อาจจะลำบากเพราะว่าลาวิวเป็นตัวที่ยิงเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเจาะแท้งได้แบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นต้องมารอดูตรงนี้แหละครับว่า
ใช่ครับ
teamfight เล่นแล้วเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วดูกับ Mark of Frost
เกมนี้ต้องพึ่งตัดเลือดเยอะ
ฝั่งละสี่
สี่คนนะครับ
ไง
เยอะมากครับ มาดูตรงนี้ครับ
เดปเปอร์
Sniper ดันสูงเลยครับ
อืม
ขึ้นสูงเหมือนกันนะ แต่ก็
โดนแมสซี่ตอดไปครับ
โอมนิวอลเองก็รอที่จะดึงคลิปตรงนี้ออกอยู่แล้วฮะด้านบอลเป็นเวเรสปะทะกับตัวของร็อกซี่ฮะ
อืม
น้องตีนะครับ
นี่เรียต้นเกมนะสู้
เจอกับซอมบี้ฮะ
ไปเถียงไม่ได้
ตัดไว้ครับ แล้วก็ดึงคลิปออกเรียบร้อยครับทีมเอชเองมาสเกลดูเลยครับเห็นแล้วว่าป๊อกน่าจะสตาร์ทที่
เบคอนต้องให้มีของหน่อย
Red Buff ครับตรงนี้
ถึงจะบวกได้
มองไม่เห็น Red ครับ ยังไม่เลเวลสองด้วยครับ
ใช่ฮะ
ไม่ได้มี Lasso of Truth ครับ
มาตัดเวฟ
โอ้โหด้านล่างครับเค้กยืนแรกกับแนสซี่
โอ้ไวเลยนะ ใช่ฮะ โอ้แต่ว่าแนนซี่แรงกว่านะ
อืม
เจ็บกว่า ปกติราวิลเป็นตัวที่กดเลนค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ กับตัวของ
ใช่ครับ
Holy Summoner ที่จะหยิบมา
อืม ก็น่าจะโดนพิกการ์ดด้วยครับ
ใช่ฮะ
กด อมตะไปชั่วคราวก็ยืนแรกลำบากสักหน่อยนะครับ
โดนสโลโดนอะไรด้วยนะครับ ระยะที่ปรับลดลงก็ไม่ใช่ปัญหากับโจ๊กเกอร์มากเท่าไหร่ครับ
ครับ
ในแพทล่าสุดตรงนี้ฮะ
เข้ามาแตะตัวไปหนึ่งทีครับลงมาเล่น
โอ้แรงจัดนะ
โจ๊กเกอร์โฮลี่ทันเดอร์
เปิดมาก็ดูอย่างเชิญก่อนเลยครับ ไม่ได้มีการเล่นสูงสักเท่าไหร่นะครับ
ใช่ฮะ
ได้แค่ดูสเกลตามแมปไปนะครับทางตัวของโรมิง
เมื่อวานก็เป็น แบบนี้นะ ตัวของเบคอนดีมฮะก็ไม่ได้
อืม ครับ
ต้องการเวลาฟาร์มทั้งคู่
เล่นเร็วอะไรมากกดดันตามสถานการณ์เกมฮะ ตามปัจจัยที่ตัวเองมีมากกว่า รอดูฮะ ตัวอย่างซิลที่ถือว่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
คือยิงแรกเยอะมากแต่ว่าแนสซี่นี่เอาอยู่จริงๆครับ
ใช่ฮะ
ยืนคนเดียวครับ แล้วไม่มีปัญหาเลยครับในการเล่นกับ สองคนจาก เค โอ จี ครับ ตรงนี้จะดึงออกครับสุดเทนเนลแต่ว่าดึงไปได้ไม่สุดครับ แล้วเป็นฟอร์บ็อกยังได้อยู่ครับตรงนี้มังกรใหญ่เกิดขึ้นมาแนสซี่ตาม
ใช่ครับ
โอ้โห
มาเล่นตรงกลางได้ด้วยครับ
โอ้โจ๊กเกอร์ป่วนมากเลยเกมนี้
กดกดดันดีนะฮะดูดิฮะ
ใช่ครับ
เล่นกันอยู่กลางน้ำอยู่ ห้า คนนะฮะ คนละลายเลยฮะ สองคนทิ้งไปด้านบนเก็บสปิริตเซนติเนล แล้วดูตัวของโจ๊กเกอร์ ไม่ได้ทิ้งเลนไปฟรีๆนะฮะ กลับมากดดันตรงกลางได้อีกเพิ่มเติม
ใช่ครับ
เสียเลือดเสียเนื้อไปแล้วดูฮะ The Killing Joke ของแนนซี่ฮะ
ไม่มี punish แต่ว่าแน่นอนครับ เค แอล จี ตัวนี้ไม่ contest แล้วนะครับก็สบายใจได้ครับสแนปเปอร์ค่อนข้างที่จะเจ็บว่าโดนต่อจากตัวของโจ๊กเกอร์ด้วยครับ
อืม ใช่ฮะการเงินก็ เริ่มดูดีมากกว่านิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องดึงมาฟาร์มเลยฮะ
โอ้โห ยืนคนเดียวนี่คือ
โอ้โหโดนอีกเนี่ย
กดดันดีจัดนะดูฮะ
ใช่ครับ
ที่สองรุมหนึ่งเลยนะเนี่ย
คือข่มเลนเลยฮะ
อืมกลายเป็นว่าเกมนี้นี่คือ
วุฒิพัฒน์ฮะวุฒิพัฒน์
จำนวนคนที่แบ่งไปเล่นในเลนอื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าแล้ว Double Trouble มาตรงนี้โดนตัวของวุฒิพัฒน์ด้วยครับแล้วไถมาด้านลมเนียนสวนขึ้นมาเหมือนกันแล้วเข้าป้อมไปด้วยท่านของน้องตีครับโดนล่ากจากด้านของซอมบี้แต่ไม่มีใครตายตรงนี้ที่อาร์ทิพันเอชครับอยู่กลางวงล้อมแต่ว่าบราซิลซัมมิชชั่นครับ
โอ้
ก่อนหน้านี้ทำให้ลดความ
มีหน้าเลย
damage ไปได้หลายเหมือนกันครับวางแปะระเบิดไปหนึ่งทีครับเลือดหายไปเหมือนกันซี่
โอ้
ไม่ถึง
จะยิงอัดแต่ว่า
ของยูโดนกด
เล่นไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ฮะไม่ถึงกับตายฮะตรงกลางเหมือนมีโอกาสนะกับดับเบิลทูเตอร์ตรงนี้ฮะแต่ว่าอย่าลืมฮะ โดยการเอาตัวรอดที่ดีของวุฒิพัฒน์อยู่แล้วฮะเล่นเป็นลิเลียนาในเกมนี้ฟิกเกอร์ยังไม่ได้จ่ายด้วยซ้ำไปค่อนข้างใจเย็นและนิ่งพอสมสมควรเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พอครับ ตรงนี้ครับยืนแอบซุ่มพุ่มไม่รู้ว่าทีมของน้ำเห็นหรือเปล่าแล้วรับจับมารวบมาก่อนแล้วตรงนี้ต้องโดดสวนขึ้นมาเหมือนกันด้วย ulti ครับถอยมาจังหวะนี้ครับซอมบี้อยู่ด้านหน้าแล้วโดนดึงมาโดยทางด้านของน้องตีครับไม่มีทางด้านของเวนอมครับเล่นต่อไม่ได้แล้วดึงกระชากมาตรงนี้ครับโดนเบิร์นไปพี่เบิร์นไปกองไฟยาวแปดเมตรมายังถอยออกมาได้อยู่ครับสำหรับตัวของน้องตี
อ้าว ซอมบี้ร่างมากินเองเลยฮะแต่ว่าเพื่อนไม่พร้อมเท่าไหร่ในจังหวะนี้ฮะ
อ้าวดึงมาที่เบสครับเจอเจอตัวของโอมนิวอลครับ ไม่อยากจะเล่นด้วยเท่าไหร่ครับมีน่าค่อนข้างที่จะรับ damage ได้เยอะครับ
ใช่ฮะโอ้โหดูแนซี่ฮะเลนนี้ค่อนข้างเสียเปรียบจริงๆฮะ การที่แนซี่เนี่ยแทบจะไม่ต้องมีคนมาเป็น babysitter บ้างเท่าไหร่เลยฮะกดดันด้วยตัวเขาเองเลยฮะ
ใช่ครับ กลายเป็นว่าแบบไม่ได้โดนกดดันอะไรมากมายครับส่วนตัวของแนซี่
ใช่ฮะโอ้โหดูดิฮะ
เล่น ค่อนข้างที่จะสบายเลยครับ
Triple H X เนี่ย
จะขโมยครับ
โอ้ย
ขยับมาส่องส่องดูครับสำหรับตัวของวุฒิพัฒน์
ไม่ได้นะ เหลี่ยมนี่เอานิดนึงก็เอาฮะเน้นขยันไว้ก่อน ช่วง
จังหวะด้านบนตัวของ น้ำมัฟที่ จะเล่นเนี่ย ตัวของวอกเองก็ถือตัดสินใจได้ดีนะครับพอเห็นว่าซิลเองเนี่ยไม่ได้เลือดเต็มด้วยครับเลือกที่จะเปิดประเด็นเข้าไปก่อนแล้วก็เลยต้องกดทอร์นาโดเลยครับเพื่อที่จะ เอาตัวรอดออกมาแต่ว่าก็ ยังไม่มี first first blood นะ
ใช่ฮะมันค่อนข้างเบาด้วย
นะครับสี่นาทีใช่ครับ
damage เมื่อกี้ที่เราเห็นกันครับ
ดูแล้วแบบจวนเจียนจวนเจียนทั้งคู่เลยครับตรงนี้
แต่การเงินตัว jungle ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ตัวของปอกปอกทำได้ดีกว่า สองจุด
อ่า
เงินป่าหายไป
สี่ ไปแล้วฮะ
อืม
ประมาณห้าสี่ห้าร้อย
เฉลี่ยโดยรวมเองก็ยังพอๆกันอยู่ทั้งทีมฮะมีแค่ jungle เนี่ยนะครับ
ครับผม อ่า ก็ ตอนนี้ถ้าถ้ามองดู เค แอล จี อาจจะดูเหมือนยังไม่ได้เสียหายอะไรมากเลยครับแต่ว่าที่เป็นผลดีกับทาง Bacon Dream คือ Omnivore เองจริงๆแล้วสามารถไปเล่น ตรงเลนอื่นได้ค่อนข้างที่จะสบายครับในจังหวะที่ถ้า fight มันเปิดใน บริเวณ
สอง
เลนอื่น
หนึ่ง
อืม
นะครับเพราะแนสซี่เองแทบจะไม่มีปัญหาในการยืนคนเดียวเลยครับ
ไป เลย ไปต่อครับ
โอเคแล้วฮะกับสถานการณ์ตอนนี้ แล้วดูมันจะไม่โอเค
โอ้ดับเบิลทับเบิลโดนแล้วดึงมาวัสดุชันไปอีกหนึ่งทีตรงกลางวงล้อมทางด้านของโอมิวอลดึงเข้ามาแล้วจะได้ลูมิเนียนแต่ว่ามีทาโดสวนมาก่อนครับตรงนี้รอจังหวะถอยออกไปแล้วนำอยู่กลางวงล้อมโดนดึงกลับเข้ามาแล้วเรียบร้อยเป็น
โอ้ ชอบมีหน้า มีหน้าตายน้ำเงิน
first blood จากทางฝั่งของเบคอนดรีมครับ
โอ้โห ไปมั่นใจบัสเตอร์ออฟมิชันรวมถึงตัวของ Double Trouble ที่ลอยมาตรงนี้ แต่อย่าลืมนะจังหวะสวนตรงนี้ซิลเข้าแล้วออกไม่ได้ฮะ
ใช่ครับ
กลายเป็นเขาเองที่แย่และเสียลงไปฮะ
โอ้ ไปเลยครับตรงนี้
เสียหายเลยซิลอย่างนี้
ซิลมันเข้าแล้วเข้าเลยนะ
ใช่ฮะไปแล้วไป
นะครับ
วิ่งตามหนัก
สุดอะไม่มีขากลับฮะ ตั๋วเที่ยวเดียว
คือ คนอยู่เยอะด้วยครับสำหรับทางเบคอนดรีมก็แชร์ความช้ำกันไป นะครับ
ใช่ฮะ
ไม่ได้ โดนแบบคนเดียวเต็มๆก็พอจะรับได้เลยครับตรงนี้บริเวณหน้ามังกรเลยครับ โป๊กใส่ตัวของซิลไปหนึ่งที ตามต่อด้วยครับเวนอมไปหนึ่งทีครับซอมบี้อยู่ด้านหน้ามาเราจับเอ็นในแกไปดับเบิลทรัเบิลมาโดนทางด้านของป๊อกป๊อกด้านหน้างัดขึ้นมาหนึ่งทีจะจังหวะไถเข้าป้อมมาแล้วไถมาไถกลับไม่โกนแล้วโดนทางด้านป๊อกป๊อกครับเรียบร้อยเลยครับทีมเอชเองเรียกว่ารอจะเก็บงานช่วยอยู่แล้วครับ
อ่า
ใช่ฮะ ตัดมาดูด้านบนตรงเมื่อกี้เนี่ยก็มีปะทะกันเหมือนกันแต่ว่าน้องตีเองก็ยังเอาตัวรอดออกมาได้ฮะ
ช็อตผ้าเลย
แต่ว่า Double Trouble ตรงนั้นเนี่ยหวังว่าน่าจะเอาทั้งเลนบนเลนกลางเลยนะ
ยังคือ ใช่ครับยัง
ยิงดันไปโดนเลนกลางแล้วไปโดนบล็อกบล็อกด้วยครับ
ไปเจอนะซี่ครับตอนนี้สแนปเปอร์
อุ้ย
โอ้โห
หาช่องหาเหลี่ยมอยู่แต่ว่าฮุกหมัดโดนครับทางด้านของทีมเอชครับ
โจ๊กเกอร์
โอ้
โอ้เหลี่ยมนี้ดีจัดๆนะฮะ
โอ้ ดวงไม่ดีเลย
ได้เฉยนะรับโซ่ออฟทูธนะ
กลายเป็นว่าตรงนี้นี่จังหวะฮึกเหิมครับ
อืม เอาคืนกันบ้างฮะ เค โอ จี นำอยู่สองต่อหนึ่งฮะ การเงินตามอยู่ประมาณห้าร้อยเท่านั้นเอง
ร้านของสแนปเปอร์เองก็ถือว่าเล่นจังหวะได้ดีนะครับตรงกลางตอนแรกที่ดับเบิลทรัเบิลมาโดนตัวของป๊อกป๊อกนะครับก็ ด้วยความเป็นตัวชี้เป้าเลยครับอย่างนั้นของลาบิลครับแล้วมาครับตรงนี้
บนแตก
เฟนิกซ์แพนทอมจะตามมาขอ
โอ้โห
stun ได้ตัวของทีมเอชก็เลยไม่น่าจะเล่นต่อเลยครับป๊อกป๊อก
เดี๋ยวมันดับเบิลง่ายจัง
ใช่ฮะ ต้องโอดินฟิสถอยออกมาเลยฮะ ถ้าโดนไปก็น่าจะเล่นยากอยู่ดีในจังหวะเมื่อกี้ ส่วนด้านบนเองน้องตีรับศึกหนักเลยฮะ
ไม่วนเกือบแตก
โอ้สาด ulti ไปหนึ่งทีครับแต่ว่ามันได้รับทอยชิ้นแรกของน้องตีกำลังจะมานะตรงนี้ด้านบนครับเลือกที่จะไม่อยู่ต่อเลยครับอยู่นานเกินไปจังหวะฝั่งตรงนู้นอาจจะมาซ้อนก็ได้ครับตัวของบ๊อกเดินคลืบคลานเข้ามาครับตรงนี้
เห็นหรือเปล่า
ราดี
ซอมบี้ไม่มีดึงแล้วครับ
ใช่ครับ
แต่อินเวดก็น่าจะยากฮะ ได้แค่ตัดคลิปชุดนี้แหละครับ มันก็ต้องถอยก่อนเพราะว่า
พีคเล็กเลย
ในเรื่องของ position ด้วยฮะ ฝั่งตรงข้ามเองก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว
เงินนำพันหนึ่งนะเนี่ยเบคอนดี
ตัดไปเรื่อยเลยครับตรงนี้สำหรับเบคอนดรีมไม่อาจจะไม่ได้เปรียบจากในเรื่องของการกดดัน
ใช่ฮะ
map นะครับแต่ว่าพอฝั่งตรงข้ามแบบเข้ามา แก๊งเข้ามาเปิดประเด็นแต่ว่าไม่สำเร็จก็
โหโจ๊กออก
พอเสียเลือดกลับไปก็มีโอกาสได้เนี่ยครับตอดในส่วนของทรัพยากร
มูราชิ้นแรกเลย
jungle นั่นแหละครับ
ใช่ครับ ช่วงต้นเกมยังคุมกันได้ดีทั้งคู่ฮะ ในเรื่องของการรักษา tower กันไว้ ทั้งสองฝั่งเองก็เต็มๆกันทั้งคู่ครับ
red buff ครับ ตก red buff แล้วรวบมาตรงนี้สุดท้ายเป็นของทางฝั่งบ็อกบ็อกได้ไปครับต่อยไม่โดนครับสแนปเปอร์
โอ้ยากครับ
ปล้น red buff มาได้ครับดับเบิลทรัเบิลไปไม่น่าจะโดนใครแล้วเลยครับ
อื ม
ตัดภาพมาได้สวยฮะมุมนี้ น่าจะต้องรอมีแล้วใช้ตลอดนะ ไม่เคยปล่อยให้ cooldown แห้งๆกันไปเลยฮะ
ใช่ครับ
ยิงจังหวะให้กับเพื่อน
ข้างหลังโดนกดหรือเปล่า
เลนด้านล่างมาแปะระเบิดไปหนึ่งทีครับตรงนี้เค้กโดนโซนอยู่ด้านหลังค่อนข้างที่จะลึกครับ
โอ้โอ้โอ้ มีมูรานะมีมูรา
เอโอสิบชิวเด้งไปแล้วครับบริวัตแต่ตรงนี้อ้าวเรียกว่าลั่นไปหน่อยครับทิปเปิลเอช
แต่ตี
ใช่ฮะถ้าเกี่ยวตัวของวุฒิพัฒน์ได้จังหวะพอดีขึ้นมาอาจจะได้เลยนะเพราะว่าตัวของแกค่อนข้างแหลมไปแล้ว
ด้านหลังครับไปตัดด้านหลังอยู่ตรงนี้แต่ว่ายังปิดสแนปเปอร์ไม่ลงครับป๊อกป๊อก
โอ้โห คิดว่าไม่สิบสองแล้ว
ทีเอชโดนเจ็บหนักมากหันหลังกลับเข้าป้อมโดนแปะระเบิดไปหนึ่งทีกดตัวแข็งมาจากหน้ามาร์ฟอสมาฟิกเกอร์เหนียวมาได้อีกหนึ่งจังหวะตรงนี้ยังรอดออกไปได้ครับ
นี่
หลบสอง skill เลยนะฮะวิญญาณที่ตามมาตัวของคีร่าแล้วก็ตัวของ
จ่ายทุกอย่าง
ultimate ของโจ๊กเกอร์ด้วยฮะ
แต่ฟันป้อมไม่ได้
ใช่ครับแล้วแรกนะครับ tower ด้านบนกับ tower ด้านล่างครับตรงนี้
คุ้มค่าฮะดึงจังหวะให้เพื่อนได้เล่นมีจังหวะให้เพื่อนได้ split กันบ้างครับ มีคิวเกิดขึ้นน้อยมากสำหรับในคู่นี้ฮะนี่คือเกมแรกนะครับยังเชิงกันอยู่
เลนบนเบคอนก็แตก อู้
ถ่ายในแหม
โดยโดนน้อง
โอ้
พุ่มนู้น
ยโดน
ตีเนี่ย
โอ้โหยิงทุกพุ่ม
ตีครับโดนตี
เช็คทุกพุ่ม
โอ้โห
โอ้นี่คือมุมเมื่อกี้นี่คือยิงแบบเช็คได้ทุกพุ่มเลยนะ
แล้วมันดับเบิลข้ามแมปเลย
ใช่ฮะ
ซอมบี้เปิดไฟรออยู่นานมากครับไม่มีใครเดินผ่านมาทีฮะ
เครื่องพร้อมนะ
อ่า
ใจพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
วุฒิพัฒน์ครับอยู่ใกล้ขนาดนี้
น่าดึงมากฮะน่ากินมาก
แล้วหลบมาหนึ่งจังหวะอืมซอมบี้บอกยังยังไม่อยาก flicker ยังไม่อยาก flicker
ใช่ฮะด้าน
เพื่อนเพื่อนยังไม่อยู่
ด้านบนก็โผล่อยู่นิดหน่อยนะฮะแต่ว่า กลัวว่า damage ตัวเองอาจจะไม่พอฮะ
บีบเข้ามาทีเอสครับเข้าไปเอาหน้าไป face check ในพุ่มก่อนครับเพื่อนอยู่ไม่ห่างไม่ไกลครับถอยตามเข้ามาไม่เจอใครในพุ่มครับพอบอกตามเข้ามาร่วมสายด้านของเค้กก่อนเลือดหายไปหลายข้อครับ
โอ้ อู้
โดนดักนิดนึงครับป๊อกๆไปเล่นกับตัวของแครี่อย่างสองห้าสี่หนึ่งสองฮะ
โดนสะเก็ดนิดเดียวมาพี่
ด้านล่างประกบคู่เลนตามเดิม
นี่ลำบากมันคิดได้เลย
โบกไปอีกหนึ่งทีครับหน้าเรดบัฟตรงนี้
อันตราย แล้วหกพันแล้ว
พยายามจะวิ่งตามขึ้นไปซ้อนตัวของเนี่ยฮะเค้กครับ อ๋อสี่หนึ่งสองครับแล้ว ด้านบนเคลียร์ก่อนครับจิปเปอร์เอชเข้ามาแตะตัวได้แล้วบริษัทมิชชั่นสวนไปได้ตัวของป๊อกป๊อกมาด้านหน้านี่วอล
เวลห้ากว่าไป
โอ้พิกเกอร์ครับ
ยืนตีอยู่แล้วฟิกเกอร์มาจับด้านโนมิเนียนแต่ว่าแม่เหมือนไม่เต็มไม่เต็มหน่วยสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ฮะกะว่าน่าจะเกี่ยวให้เพื่อนได้ในจังหวะนี้อ้าวน้ำ
ไอ้ ดักโดมิเนียนจังหวะลาไม่ติดนะ
โป๊กโป๊กไปหนึ่งทีตามเข้ามาในตรงอ้าวแล้วไม่มีคนแชร์กันแนซี่ต้องกดนี่ก่อนครับตัวแข็งแต่สุดท้ายสไนเปอร์ตามมาเก็บงานได้บอกอยู่ด้านหลังโดนงัดขึ้นไปหนึ่งทีครับกดแข็งไปหนึ่งทีเหมือนกันวุฒิพัฒน์ตามมาคัดตรงนี้แต่ตามไปอยู่ในป้อมได้อยู่ครับสไนเปอร์เรียกว่าต้องทิ้งทุ่นแล้วนะครับแต่ว่าพยายามจะต่อยออกมาอยู่ครับ
เฮ้ยเอาหน่าเอาได้อยู่นะเนี่ย
ตามมาตรงนี้พยายามจะสวนคืนแต่แม่ปบอกเองก็เหลี่ยมดีอยู่ครับ
โอ้ย จะโดนหมัดครับ
ใช่ฮะไทเกอร์แมสหลบไปแล้วด้านบนเมื่อกี้น่าเสียดายเหมือนกันนะจังหวะตัวของวุฒิพัฒน์ปิดได้สวยแล้วฮะ
เสียแทนนะเนี่ย
ไปไม่ถึงครับในดักหน้าดักหลังก็ซอมบี้เปิดไฟวิ่งหนีก่อนเลยครับ
อ้าว
ดับเบิลทรัเบิลมาไม่เจอใครเหมือนกันตรงนี้ครับจะดันตรงกลางแต่ว่าสไนเปอร์กับทิปเปิลเอชมารออยู่แล้วครับน่าจะดันไม่ขึ้นเลยครับสำหรับทางเบคอนดรีม
เริ่มถี่มากขึ้นเลยนะสำหรับเกมนี้ทั้งคู่ฮะยังได้แลกได้สวนกันอยู่ฮะสกอร์อาจจะขึ้นมานิดนิดหน่อยหน่อยๆฮะรูปเกมเริ่มมีปะทะกันมากขึ้นแล้ว
แรปเตอร์ก็เกิด เริ่มดุแล้ว
ครับผม
ในริปคอเคฟเซงติ
แต่มีลาวิวเร็วกว่าโจไหมเนี่ย
เอานะฮะจังหวะใครจะพลาดฮะ
ยังเหนียวมาเอาฟลอร์อยู่ด้วยนะสำหรับตัวของ
โอ้
เค สองห้าสี่หนึ่งสองนะครับ
ใช่
มาบิวในเกมนี้
คนละสองเลยครับ ใช้ด้านบนไปเยอะด้วยนะจังหวะมาก็ฟอสหลบได้หลายๆท่าหลายๆ skill เลยครับ
ไปเลยครับ
ลาวิยังไม่จ่ายมาออฟฟอร์
เดินปิดมุมด้านบนแล้วเลยครับจังหวะคลิกเราจะเข้าครับ เค จี น่าจะต้องไปซ้อนก่อนครับ
อื้อหือ
แต่ซอมบี้ทำเวฟด้านล่างอยู่นะครับตรงนี้ปล่อยแล้วครับไม่ไหวครับ
มาโซนให้เหมือนกันนะ ตรงสไนเปอร์รับได้ดีฮะ เอาฮะ เลนบัฟมาดิฮะ เบคอนดรีมอยู่กันสี่
โอ้ มุมน้องตีดีมากครับตรงนี้จะเล่นครับแต่บอลเทเวอร์ไปไม่
ดู
อู้
โดนครับตรงนี้สไนเปอร์โดนรวบมาหายทันทีครับโอ้มองไม่มีร่างของมาร์คออฟฟรอสแล้วนั่นเลยครับเล่นยากไปเลยครับโดนเฟนิกซ์แฟนทอมเข้าไปหนึ่งชุดด้านหลังนี้โอนิวอลแต่ว่าน้องตีดึงขึ้นมาได้ตัวของทริปเปิลเอชครับตรงกลางได้ทาวเวอร์ไปแล้วประวิงเวลาไว้เรียบร้อยครับตรงนี้
โจ๊กเกอร์ตรงนี้ โอ้
กะว่าน่าจะต่อจะไล่ครับเพราะว่าตัวของซอมบี้เองเนี่ยรออยู่ในพุ่มเอลด้านล่างนะกะว่าจะมาปิดท้ายได้อยู่ฮะแต่ว่ากลายไปเสียซะก่อนแล้วตายจริงฮะไม่ได้แซวจริงฮะเล่นจริงๆเลยฮะ
อืม
อ่าเบคอนดรีมเองยัง กดดันได้ดีกว่านะครับในเรื่องของการดัน creep wave แล้วก็เล่นตาม map นะครับตรงนี้
ใช่ฮะ
ตัวอย่างซิลดูเหมือนว่าเกมนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าได้ฟาร์มเยอะอยู่นะสำหรับตัวของน้ำนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สำแดงเดชได้อย่างชัดเจนเท่าไหร่ครับฝั่ง
เล่นยาก
ใช่ฮะ
โน้นนี่ ถึกทนซะเหลือเกิน
ซิล
ฟาร์มหลังเยอะเลยฮะในเรื่องของการเงินระหว่าง jungle ปะทะ jungle นะ แต่ก็ดีไม่รีบร้อนนะเกมนี้คุมโซนคุมจังหวะไปฮะจะชนะจะ kill ได้กี่ตัวฮะแต่ว่าเน้นในเรื่องของสกอร์ก่อน ในเกมแรกครับ
ตัวของ Dark Slayer ไปแล้วครับ บล็อกเองของมาก็เรียกว่าครบแล้วนะฮะซูเปอร์แฮนเดอร์มาแล้วนะครับเบียร์เดมมาแล้วด้วยครับ แล้วตัวของสตาร์ฟโนก็มาแล้วด้วยครับ
น่าจะครบแล้วนะครับกับไอเทมตรงนี้ฮะแรงมาก
รอเปลี่ยนของ
เหมือน ยังไม่ได้กดมาออฟฟอร์ด้วยนะ
ใช่ครับ
เช่นเดียวกับดิเนียน่านะครับ ยิงท้ายยิงดุครับ
ซิโป๊กครับแม่ตัวความเป็นโจ๊กเกอร์ครับ
โอ้ย ระยะมันยัง
โป๊กได้ไกลกว่าครับ
มาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ฮะ
ยิงยัดไปเรื่อยๆครับ ไม่เห็นใน map ครับ ด้านล่างน้องตีโผล่ตัวมาอยู่นะครับแต่ว่าเล่นไม่น่าจะง่ายครับพอมีเมเดลอฟทรอยแล้ว อาจจะ ทำอะไรยากสักนิดนึงครับสำหรับตัวของซิลของน้ำมัฟครับ
ไปเรื่อยๆครับพยายามทำ wave ขึ้นไปฮะตัวของเบคอนดีมทั้งสามฝั่งเลยฮะ ต้องรอดูจังหวะสวนกลับฮะแต่ไม่มีหามุมหรือว่ามีเหลี่ยมให้เล่นมากเท่าไหร่นะดูเขาว่าแพ็กกันมาเป็นทีมเลยฮะ
ก่อนครับตรงนี้ เข้าในมุมประจำการครับประกอบกับออฟวอล เดิน โซนสูงได้เลยครับด้านบนเรเวเนสเตอร์มาเรียกว่าเคาะประตูเลยครับ
โอ้ไล่ไปด้วย The Killing Joke เรื่อยๆครับ
ตรงนี้ จะกันอย่างไรครับ โอ้ไลอัพแล้วดึงเข้ามาแล้ว
เอ้า
โอ้โอ้
แม่เข้ามาถลำลึกแบบนี้ก็ต้องระวังครับบอลชิวถอยออกไปก่อนครับเคลียร์ตรงกลางมาได้โดนดึงมาหนึ่งจังหวะเหมือนกันคือตัวละครไม่ได้แบบเคลียร์ได้ไวด้วยแล้วดูระยะการโป๊ของทางเบคอนดรีมครับเยอะกว่า
เดี๋ยวเวฟไม่ดีอ่ะ เคจี
ใช่
จริงๆครับ
วุฒิพัฒน์ครับ
ด้านบนน่าจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้โดนแปะระเบิดมาแต่ว่า
โอ้
อุ้ยเหลือนิดเดียวครับตามเข้าไปตีแบบโดยใช้อตินั่นแหละครับสำหรับตัวของป๊อก
เนอหลอกหลอก
แหมผ่านเข้าไปปล่อยวิญญาณให้ตีป้อมครับ
นี่เราเห็นปัญหาตั้งแต่ตอนดาวไปเลยฮะว่าช่วงระยะที่มันยาวกว่าแขนยาวกว่าเยอะเลยทำให้สองตัวที่จะเข้ามาทำจังหวะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Wonder Woman ตัวของล็อกซี่
ความง่ายการโป๊เบคอนดีมันง่ายกว่า
ไม่สามารถเข้าถึงตัวเลยฮะได้แต่ยืนมองป้อมตัวเองที่เสียลงไปเรื่อยๆครับ แต่มาถือว่าโอ้โหแล้วแบบที่คิดพอดีฮะ
ดึงมาแหม จังหวะพอดีคิดพอดีเนาะนะครับ ไม่โดน สตันเลยครับตรงนี้
ยังไม่มีโอกาสได้เฉียงนะครับผม
เค จี
รับยาวๆฮะ
คือตัวโป๊มาจากตัวของ r a s นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ยังเต็มไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่ครับ
ก็เกิดขึ้นน้อยมากครับสำหรับในคู่นี้เน้นในเรื่องแบบแผนที่เซตมานะครับกับตัวละครที่เล่นแล้ว ได้อย่างตามที่ตัวเองวางแผนไว้ฮะแต่ว่า เค โอ จี เองก็ต้องหาจังหวะแบบนี้นะที่จะพลิกเกมของตัวเองครับ
โอ้ ตีครับยืน
เวนอม
ขาโผล่มาดึงเวนอมไปหนึ่งที
ยืนได้ฮะ ยังไม่เห็นจังหวะสวยๆเท่าไหร่ฮะในการดึงของซอมบี้นะสำหรับในเกมนี้เข้าไม่ถึงตัวโดนโป๊กโดนตอดก่อน
ใช่ครับ
พยายามทำเลยนะฉีกให้เพื่อนเล่นสี่คนแล้วก็แอบมาดักด้านหลังหลายๆครั้งแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ทำทำได้ในจังหวะแบบนั้นครับ
รอดูตรงนี้ครับ
เอาเรื่องนะน้อง
คลิปด้านล่างกำลังจะเข้ามานะครับ
ใช่ฮะด้านบนด้วยครับ
ดันสูงสบายครับเบคอนดรีมเล่นตามโซนของตัวเองก่อนครับ
อืม
ซอมบี้ยังไม่หัวระเบิดแต่ว่าทับเบิลไปโดนครับตัวนี้ล้างมาหนึ่งทีจากวันนี้วอลครับพลังประวิงเวลาไว้ก่อนจากทางของน้องตียังเคลียร์ออกไปได้ครับอ่าคลิปยังไม่ได้เข้าแบบสองหรือสามทางพร้อมกันนะครับทำให้เบคอนดรีมเองต้อง
โดนต่อเรื่อยๆ เคดัสจะเกิดแล้ว
อาจจะต้องไปทำ wave ใหม่แล้วตัวนี้ตัวดัสเลเยอร์เกิดขึ้นมาด้วยครับ
ใช่ครับไม่ได้คิดว่าจะขึ้นสุดอยู่แล้วด้วยฮะด้วยเวลาที่แบบตัวเองยังมีของยังมี
มันข้อน่าจะรอสอง สองบัฟใหญ่
buff ทุกอย่างอยู่ในมือ map ก็อยู่ในมืออยู่แล้วด้วยฮะ
ก็บีบกดดันแล้วก็เน้นตัดทรัพยากรเอานะครับ
ใช่ฮะ
เค โอจี เหมือนจะไม่ยอมง่าย
มานะฮะซอมบี้เห็นไหม
ไม่เจอวันนี้วอลแต่ไปเอาแล้ว
ๆอ่าวันเดอร์เข้ามากลางลง
ถลำลึกมาเลยที่พันเอสครับติดอยู่กลางวงล้อมบอกเลยว่ากลางดงวัยรุ่นครับโดนไปชุดใหญ่ไปแบบนี้บอกเลยว่ามาห้าไม่น่าจะไหวหรือเปล่าครับตามตามพยายามจะไปเล่น
น้องตีเข้าไปครับพี่โอ้โห
โอ้หนามาก
ครับยืนถึกยืนทนมากๆแล้วซอมบี้ตามไปไล่เกี่ยวมาตรงนี้ดึงได้หนึ่งทีต้องกดตัวแข็งเอาไว้ก่อนครับแล้วด้านหลังทางฝั่งของน้องตีเข้ามาพยายามจะคัดไฟ้ออกไปแล้วซอมบี้กับสไนเปอร์ด้านหน้ากลายเป็นสไนเปอร์ตายไปก่อนครับแล้วตรงนี้ครับน้องตียังยืนอยู่ครับวุฒิพัฒน์ออกทางขวามานะมัฟเบิร์สไม่ลงครับและกลายเป็นว่าถลำลึกเกินไปโดนไปอีกตัวเช่นเดียวกันเสียไปถึงสามตัวแล้วสำหรับฝั่งของ
โอ แล้ว โอ้
เค โอ จี แนสซี่ยิงฟรีตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆครับ
โจ๊กเกอร์เลือดเต็มเลยโอ้
ใครมันเข้าไม่ถึงตัวเลยฮะจังหวะนี้ป๊อกป๊อกได้ฟรีใน fight ค่อนข้างยาวน้องตีไปดึงจังหวะตัวของ เค โอ จี ถึงสามคนนะฮะในโซนด้านลึกตรงนี้ฮะเสีย carry ตัวความหวังอย่างสองห้าสี่หนึ่งสองเนี่ยไม่มีจังหวะเข้าไปเล่นวงใน
เอ๊ะเข้าไปค้ำสวย ขัดเมื่อกี้
ใช่ครับ
เลยได้เลยฮะ
แต่ว่าทับเบิลโดนก็จริงครับแต่ว่าเนี่ยครับเล่นต่อไม่ได้ครับแล้วเขาเข้ามามารุมมาตุ้มแบบนี้นี่
โอ้ ตาวิวโอ้โห
โอ้พิกเกอร์ไปนู่นเลยครับ
ฟลิกเกอร์หนีมาถือว่ามันทำดีที่สุดได้แค่นั้นเลยครับแล้วนั่นเลยครับเป็นการปิดเกมเกมแรกไปของทางเบคอนดรีมครับ
ตาวิวเล่นไม่ได้
ส่งมาดีมากๆเล่นแบบ สบายๆไม่ต้อง